สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านทวีไฟฟ้าเราก็จะมาเช็คระบบ off grid นะครับ วันนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ DC อันนี้ป้องกันฟ้า DC และตัดระบบแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า AC มีกันดูดในตัว test ระบบ และอันนี้ก็เป็นตัดวงจรที่จะไม่ให้ไปใช้งานได้ และนี้มีป้องกันฟ้า ซึ่งมีคู่มือการใช้งานอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตู้ก็เป็นกันฝน สามารถล็อกเก็บไม่ให้ใครมายุ่งกับอุปกรณ์ตรงนี้ได้ และแบตเตอรี่เป็นระบบ 12 โวลต์ 150 แอมป์ 2 ลูกต่ออนุกรมกัน เป็นระบบ 24 โวลต์ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบมีหน้าจอแบบ touch screen ด้วยนะครับนี่ด้านนี้แสดงให้เห็นว่าใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ ส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือระบบ 24 โวลต์ 3 กิโลวัตต์ 3,000 วัตต์นะครับ กระแสไฟฟ้าที่ได้ก็คือ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์คือถ้ามีโซลาร์เซลล์ก็คือเริ่มทำงานที่ 32 โวลต์ และไม่เกิน 150 โวลต์ DC ส่วนการชาร์จก็คือ MPPT สามารถชาร์จได้ถึง 60 แอมป์ ถ้า 60 แอมป์แผง 3 แผง ชุดนี้ติดตั้ง สามารถเพิ่มเติมใส่แผงได้อีกหลายชุดได้ถึง 6 ชุดทีเดียว และปั๊มน้ำตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติขนาด 250 วัตต์ ใช้ไฟตัวนี้ควบคุม เป็นมีระบบลูกลอยไฟฟ้าที่อยู่ในถัง เป็นระบบลูกลอยไฟฟ้านะครับ ท่อเหลืองๆที่ไปนั่นก็คือเวลาน้ำในถังแห้งถึงระดับนี้ จะไม่ให้ปั๊มทำงานป้องกันปั๊มไหม้นะครับ ป้องกันปั๊มไหม้และตัวนี้ก็เป็นรูถ่ายน้ำขนาด 2 นิ้ว ตัวนี้ปิดวาล์วกรณีซ่อมแซม ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วที่คุมน้ำคือไม่ให้น้ำล้นแท้งนะครับ เป็นลูกบอลน้ำอันนี้เป็นลูกบอลน้ำโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างหลังคามันทันชีตสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ และด้านบน ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 450 วัตต์นะครับ 450 วัตต์ mono half cell จำนวน 3 แผงต่ออนุกรมเข้าระบบ เบื้องต้นการใช้งานก็มีประมาณนี้ เราจะทดสอบการเปิดน้ำนะครับ เมื่อเปิดน้ำน้ำก็จะทำงาน และเมื่อเราปิดได้สักพักหนึ่งระบบน้ำระบบปั๊มก็จะตัดเมื่อได้แรงดันที่เราตั้งไว้นะครับ สักพักหนึ่งนี่ก็คือการตัดระบบการทำงานไปเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ